พี่น้องครับ มีคนถามพี่น้องครับว่าหายไปไหนมาหลายวันไม่ได้ไปไหนครับอยู่ที่นี่ที่หายมีอย่างเดียวเสียงหายพี่น้องครับ แต่วันนี้กลับมาแล้ว แล้วกลับมาแรงกว่าเดิมเพราะวันนี้ทนไม่ไหวอีกแล้วนายกรักษาการไปได้แล้ว ไม่รู้จะใช้ภาษาอะไรเห็นหลายๆท่านวิทยากรที่มาพูดไทยก็แล้วพูดจีนก็แล้วพูดภาษาอังกฤษก็แล้วพูดภาษาเหนือก็แล้วทำยังไงก็ไม่ไปมันด้านจริงๆพี่น้อง วันนี้มากราบเรียนพี่น้องที่เคารพทั้งอยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ทางบ้านครับ ว่าหลายๆคนพยายามจะใส่ความพวกเรา พยายามเหลือเกิน พูดอยู่เสมอ เมื่อเราบอกว่าปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง มันก็ไปตีความบอกพวกเราไม่เอาเลือกตั้ง ไม่เป็นความจริงพวกเราอยู่ในกรอบตามรัฐธรรมนูญเราเคารพระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เราคิดว่าการเลือกตั้งเป็นสิ่งที่ดีแต่ ถ้าไม่ปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งก็จะไม่มีความชอบธรรมพี่น้อง แล้วมีคนรุ่นใหม่ๆมาถามผม บอกช่วยอธิบายสั้นๆได้ไหม ว่าทำไมต้องปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง ผมเรียนพี่น้องทุกท่านที่เคารพ เอาง่ายๆถ้าวันนี้เลือกตั้งก่อนวันที่2 กุมภาพันธ์นี้เดินเข้าคูหาไปเลือกตั้งตามที่รัฐบาลชุดนี้บอกเอาไว้ เราก็จะได้สสแบบจ่าประสิทธิ์เอาไหมพี่น้อง ผมเคารพในการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนทุกคน พี่น้องลองคิดดูเอง ว่าถ้าเราไม่แก้กติกา ไม่ทำให้กติกาการเลือกตั้งโปร่งใส ไม่ทำให้คุณสมบัติและวิธีการในการได้มาซึ่งสส และผู้แทนของพวกเรา ได้มีคุณภาพ ได้สามารถเข้าไปทำหน้าที่ของเราอย่างตรงไปตรงมาไม่ใช่ได้มาแบบนี้เพราะฉะนั้นใครถามว่าทำไมต้องปฏิรูป เรื่องอื่นผมเห็นท่านกำนันและหลายๆท่านได้พูดไปแล้วเอาง่ายๆให้คนรุ่นใหม่ไปถามดู ว่าความเลวร้ายความอับอายที่มันเกิดขึ้นจากสสบางคน ที่ทำอยู่ตลอดเวลาสร้างความอับอายอยู่ตลอดเวลาจนเป็นเรื่องตลกไปแล้ว ถ้าไม่แก้กติกาไม่ปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งเราก็จะได้สสแบบนี้เข้ามาอีกผมเชื่อว่าในใจพี่น้องทุกคนไม่มีใครอยากได้ใช่ไหมครับ และมีอีกเรื่องหนึ่ง พี่น้องสังเกตไหมครับว่าพวกเรา40กว่าวันแล้วที่ออกมาที่นี่ บางท่านมาครั้งหนึ่ง บางท่านมาแล้วทุกวัน มวลมหาประชาชนมาตั้งแต่วันที่24พฤศจิกายนวันที่9ธันวาคมมาไม่รู้กี่ล้าน บางท่านมาไม่ไหวส่งคนในครอบครัวมามี5คนส่งมา3เฝ้าบ้านอีก2ให้ไปจ่ายข้าวอีก1มันยังบอกว่าไม่พอ แต่พี่น้องเชื่อไหมครับว่ากระบวนการที่พวกเราออกมาโดยสันติชุมนุมกันเหนื่อยทุกคนทำด้วยความตั้งใจด้วยความรักชาติทุกคน มันจะไม่มีประโยชน์และไม่มีคุณค่าเลยถ้าเราเดินไปสู่การเลือกตั้งในวันที่2กุมภาพันธ์นี้พี่น้องครับ เพราะนั่นคือสิ่งเดียว ที่รัฐบาลรักษาการของยิ่งลักษณ์ชินวัตรคิดว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดแต่วันนี้พี่น้องประชาชนทั้งหมดเขาเข้าใจหมดแล้ว ไม่มีใครเขาอยากเข้าไปสู่ระบบที่ยิ่งลักษณ์ได้คิดและขุดเอาไว้แล้ว มวลมหาประชาชนถึงยืนยันว่าวันนี้ต้องมีการปฏิรูปกติกาและกระบวนการทั้งหลายให้เสร็จก่อนแล้วพวกเราเจ้าของประเทศจะไปใช้สิทธิ์ของเราตามชอบธรรมและโดยเสรีพี่น้องครับ ส่วนวันนี้ที่ตั้งใจมาพูดกับพี่น้อง พี่น้องตั้งใจฟังดีๆครับผมเชื่อว่าพี่น้องหลายท่านอยู่ในอกในใจ และเป็นเรื่องที่ถ้าไม่พูดวันนี้ ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายๆคนก็จะอึดอัด มีการออกมาตั้งแต่เมื่อวาน ของปลัดกระทรวงกลาโหม ที่ชื่อพลเอกนิพัฒน์ทองเล็ก พยายามออกมาแสดงเจตนารมณ์ในเวที ซึ่งเป็นเวทีของพวกเขาเอง จัดกันเองโดยคนในรัฐบาลเชิญกันเอง ขนาดเชิญกันเองคุยกันเอง เกือบ 50-60% ที่ไป ก็ยังบอกว่าต้องปฏิรูปก่อนเลือกตั้งพี่น้องครับ ส่วนปลัดกระทรวงกลาโหมท่านนี้ จะพูดว่าอะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้พี่น้องฟังแต่ก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อเรื่อง ผมอยากให้พี่น้องได้เห็น ว่าสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ และที่พวกเรายืนยันกับพี่น้องทุกคน มันเป็นความจริง ว่าปลัดกระทรวงกลาโหมคนนี้ ไม่ได้เป็นปลัดกระทรวงกลาโหมของพี่น้องประชาชน ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์จากความรู้สึกและเป็นตัวแทนของคนทั้งกองทัพ ถ้าพี่น้องอยากรู้ว่าทำไมผมพูดแบบนี้ พี่น้องดูว่าเมื่อไปถึงเวทีเสวนาของรัฐบาลเมื่อวันก่อนนี้ สิ่งที่ปลัดกระทรวงกลาโหมนี้ทำคืออะไรพี่น้องไปดู คนทางขวามือนี่คือปลัดกระทรวงกลาโหมที่ผมเรียน คนทางซ้ายไม่ต้องบอกก็รู้มันคือนกแสก คนอยู่ตรงกลาง ไม่ต้องบอกไม่อยากพูดชื่อพูดชื่อเล่นว่ามันคืออึ่งอ่างดีๆนี่เอง พี่น้องจะได้เห็นว่า อย่าว่าแต่มันฟังนายใหญ่เลย ขนาดคนแก่ขนาดนี้ชี้มือชี้ไม้มันยังยืนหน้าซีดหน้าเสียวพี่น้องดู นี่เป็นการยืนยันอย่างน้อยสิ่งที่ผมจะนำเรียนจากนี้ เพื่อให้เห็นว่าปลัดกระทรวงกลาโหมท่านนี้ สิ่งที่ท่านพูดและให้สัมภาษณ์มา ไม่ได้เกี่ยวกับกองทัพ เป็นความรู้สึกส่วนตัวของตัวท่านเองเท่านั้น และผมจะเรียนพี่น้องจากนี้ครับ มีคนฝากมาบอกก่อนที่ผมจะเรียนว่าท่านผบ.สูงสุดและผบ.เหล่าทัพเขาพูดว่าอะไร มีทหารเกษียณอายุ มาบอกผม ว่าให้ปลัดกระทรวงกลาโหมที่ชื่อพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กได้รู้ไว้ด้วย ว่าองค์กรกระทรวงกลาโหม ไม่ใช่ทรัพย์สินส่วนบุคคลของปลัดกระทรวงกลาโหม กระทรวงกลาโหม เป็นของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน และที่สำคัญ เมื่อ2 วันก่อน ท่านกำนันสุเทพและคณะไปพบท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผบ.เหล่าทัพที่กองทัพไทย ผมไปด้วยครับผมจดมาโดยละเอียดผมจะเรียนพี่น้องว่ามีอยู่ช่วงหนึ่ง ท่านผบ.สูงสุดท่านได้กล่าวไว้ว่า กองทัพ มีไว้ควบคุมด้วยกฎระเบียบ กองทัพมีประมาณ 400,000 กว่าคนกำลังพล มีหน้าที่ไว้ปกป้องทรัพย์สินของประชาชนไม่มีความถนัดไม่ได้ฝึกมาให้ทำร้ายประชาชน เพราะฉะนั้น ที่ท่านปลัดกระทรวงกลาโหมพยายามจะพูดว่ากองทัพมี 400,000 กว่าคน พูดเสมือนว่า 400,000 กว่าคนนี้พร้อมจะไปเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาทุกคนไม่เป็นความจริง และผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ว่านอกเหนือจากคนที่ชื่อคำนวณวิทย์ทูปกระจ่างที่บอกมีวันนี้เพราะพี่ให้ปลัดกระทรวงกลาโหมมีวันนี้ก็พี่มันให้เหมือนกัน ไม่เป็นไรพี่น้องไม่เป็นไร อีกไม่กี่วันพี่น้องประชาชนจะร่วมกัน อัญเชิญทั้งสองคนนี้ ออกไปอยู่ดูไบกับพี่ชายมัน เพราะผืนแผ่นดินไทยผืนนี้ ไม่มีที่แม้แต่ตารางนิ้วเดียวสำหรับคนขายชาติขายแผ่นดิน แล้วผมอยากเรียนเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ทราบโดยทั่วกันว่า ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ ท่านได้มีการสื่อสาร ซึ่งได้ลงอยู่ในมติชนออนไลน์วันนี้ บอกว่าเป็นข่าวจากคนใกล้ชิด มติชนออนไลน์พี่น้องครับไปดูได้ ได้กล่าวไว้ว่าเรื่องดังกล่าวผบ.สูงสุดรู้สึกไม่สบายใจ อยากจะให้พิจารณาให้รอบคอบ เพราะบางครั้งอาจเลยเถิดไปบ้าง อาจใจร้อนที่พูดออกไป การยืนยันของพลเอกนิพัฒน์ว่ากองทัพสนับสนุนให้มีการเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ เป็นความเห็นส่วนตัวของปลัดกระทรวงกลาโหมคนเดียว ไม่ใช่ความคิดเห็นของกองทัพไทย กองทัพบกกองทัพเรือ และกองทัพอากาศพี่น้องครับขอเสียงตบมือดังๆให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและทั้งสามเหล่าทัพ ที่ผมกล้านำมาเรียนทุกท่าน ด้วยความเคารพ เพราะข่าวนี้มาจากมติชนออนไลน์ ใครๆก็รู้ นี่ขยะพยายามบิดพลิ้วทุกอย่างแล้ว พยายามเขียนให้ดีที่สุดทำให้ดีที่สุดแล้ว ก็ยังไปไหนไม่ได้เพราะผู้บัญชาการทหารสูงสุดและสามเหล่าทัพเขายืนยันชัดเจนว่าเขาอยู่ข้างประเทศไทยพี่น้อง นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะนำเรียนพี่น้องว่าวันนี้หลายๆท่านเป็นกังวล มีการบิดเบือน คำพูดต่างๆนานา อ้างอิงเหล่าทัพ ผมถึงเรียนว่า พี่น้องผมเชื่อในการตัดสินใจและเคารพในสิ่งที่พี่น้องทุกคน วันนี้สามารถไปหาดูในข้อมูลต่างๆไปถามเพื่อนที่ทำงานพี่น้องที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพมหานครท่านชอบเข้าไปดูในสื่อออนไลน์ต่างๆท่านเข้าไปดู ท่านไม่ต้องเชื่อผม ท่านไปศึกษาดูและตัดสินใจเองพวกเราเคารพและเชื่อว่ามวลมหาประชาชนและพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนวันนี้ ยึดมั่นอย่างเดียวปฏิรูปก่อนเลือกตั้งพี่น้องครับ ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วพี่น้องครับ ว่าจะไม่พูดถึงนายกรักษาการที่ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรเพราะรู้ว่าอีกไม่กี่วัน ก็จะถูกลบชื่อไม่ว่าจะเป็นนายกหรือนายกรักษาการ ผมมีเรื่องจะฝากมาบอกก่อนหนึ่งว่า นายกยิ่งลักษณ์ วันนี้นายกพี่น้องประชาชนคนไทยเขาก็ไม่ให้เป็นแล้ว วันนี้นายกรักษาการเขาก็ไม่ให้เป็นแล้ว ว่าจะฝากให้ไปเป็นนายกอบจ.จังหวัดเชียงใหม่เพราะเห็นหนีจ้นไปอยู่เชียงใหม่ก็รู้สึกว่าคนเชียงใหม่ก็ไม่เอาแล้ว ก็เลยอยากรู้และฝากไป ถ้าอบจ.เขาก็ไม่ให้ลง ไหนลองไปดูนายกอบต.สันกำแพงซึ่งเป็นบ้านเกิดของนายกดีไม่ดีเขาก็ไม่เอาไปทำแกง และอีกเรื่องหนึ่งพี่น้องครับ ไม่พูดไม่ได้จริงๆเพราะมันกระทบถึงพวกเราทุกคน แล้วแสดงให้เห็นว่านายกรักษาการ อีกไม่กี่วันคนนี้ ไม่รู้สีรู้สาอะไรจริงๆ พวกเรามาชุมนุมกันโดยบริสุทธิ์ มาปกป้องภาษีเงินของแผ่นดิน พี่น้องดูนี่ครับ ไม่ได้ให้ดูเพราะบอกว่าสวยนะ ถ้าพี่น้องอ่านไม่เห็นผมจะอ่านให้ฟังครับ นี่คือเอกสารการเยือนต่างประเทศของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พี่น้องสงสัยว่าทำไมผมถึงต้องเอาไอ้เล่มนี้ขึ้นมาให้ดู มันมีที่มาอยู่สองเรื่องพี่น้องครับ ได้มีคำสั่งณวันที่สน.คระฆัง1516 2556 ผมไม่อ่านรายละเอียดแล้วพี่น้อง อยากให้ดูข้างล่าง เซ็นโดยสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี วันที่ 22 พฤศจิกายน 2556 ซึ่งวันที่ 22 พฤศจิกายน 2556 พวกเรามวลมหาประชาชนก็เริ่มมาชุมนุมกันเยอะแยะ มาปกป้องเงินของชาติของแผ่นดินว่าหยุดใช้เงินภาษีในทางที่ผิดได้แล้ว ปรากฏว่าคำสั่งที่ลงวันที่ 22 พฤศจิกายนฉบับนี้โดยเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ได้สั่งทำเอกสารเผยแพร่ การเยือนต่างประเทศของนางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร ให้จัดพิมพ์เป็นจำนวน 100,000 เล่ม ใช้งบประมาณ ที่เขาบอกมาโดยประมาณ 16 ล้านบาทพี่น้อง นี่ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ เขาไล่กันเหยงเหยงว่าไม่เอาแล้ว เขาบอกว่าหยุดใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชนสักที มันยังไม่รู้เรื่องสั่งให้เลขาพิมพ์เอกสารมาแจกผู้สื่อข่าวแสนเล่ม16 ล้านเขาว่าอย่างนั้น เพื่อจะบอกว่าไปประเทศไหนบ้างแต่งตัวสวยไปกี่ชุด ไปจับมือกับใครมาบ้าง เสียดายไม่มีว่าไปทำตัวเลขการส่งออกตกไปกี่เปอร์เซ็นต์จนวันนี้ประเทศไทยตกอันดับข้าวส่งออกอันดับหนึ่งของประเทศไทยไปแล้วพี่น้องครับ ความภาคภูมิใจของพี่น้องคนไทยตั้งแต่ผมเกิดมา ผมก็ได้ยินมาตลอดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ส่งข้าว ออกเป็นส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลก ก็ดำเนินการมาด้วยดีตลอด ก็เพราะมันเดินทางบ่อยขนาดนี้เราก็นึกว่ามันจะดีวันนี้ กลายเป็นตกจากประเทศที่ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลกก็เพราะนายกรัฐมนตรีที่ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรพี่น้องจำไว้ครับ นี่คือสิ่งที่ผมแค่ยกตัวอย่างให้พี่น้องประชาชนทุกคนได้เห็น นี่คือระบบนี่คือวิธีการบริหารบ้านเมืองภายใต้รัฐบาลชุดนี้ นั่นคือเหตุผลที่เราบอกว่ารักษาการก็ไม่เอา เพราะไม่รู้ว่ารักษาการมันจะไปหาช่องทางทำอะไรกับประเทศนี้อีก ผมไม่อยากพูดถึงเด็กๆไม่อยากพูดถึงลูกหลานในเครือเขา แต่ผมเรียนพี่น้องยกตัวอย่างให้ฟังว่าวันนี้ กระบวนการจริยธรรมของประเทศนี้ภายใต้การบริหารงานของยิ่งลักษณ์ชินวัตรพี่น้องเชื่อไหม เด็กๆอนุบาลเด็กๆประถมวันนี้ จะเลือกหัวหน้าห้อง ยังต้องเอาขนมมาแจกเพื่อนเพราะบอกว่าจะได้ซื้อเสียงเหมือนนายกยิ่งลักษณ์ไงพี่น้อง นี่ขนาดมันเป็นมา2 ปี ถ้าปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ไม่ปฏิรูปถามว่าจริยธรรมของประเทศเป็นยังไง ลูกหลานพวกเราทุกคนจะอยู่ยังไง อนาคตของประเทศไทยจะโตแบบไหน ครูบาอาจารย์จะสอนนักเรียนยังไง ก็เพราะผู้นำมันเป็นแบบนี้ ไปที่ไหนก็อายเขาที่นั่น ไปที่ไหนก็ทำความขายหน้าให้ประเทศไทย และอีกสิ่งหนึ่งต้องรีบปฏิรูปและเอาคืนมาเร็วที่สุด คือศักดิ์ศรีของประเทศไทยพี่น้อง เพราะไม่ว่ามันจะไปประเทศไหน พยายามเขียนไว้มีไม่รู้กี่สิบสิบประเทศหมดเงินไป300-400-500 ล้าน แต่พวกเราทุกคนไม่รู้ต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่ เพื่อไปกู้ศักดิ์ศรีของความเป็นประเทศไทยไปกู้หน้าตาของประเทศไทยกลับมาเพราะไม่รู้ที่มันไปเจรจาไปทำความขายหน้าอะไรไว้บ้าง นี่คือสิ่งที่พวกเรายืนยันและอยากให้พี่น้องประชาชนทุกคน ได้คิดถึงอนาคตของประเทศไทย ผมเชื่อว่าทุกท่านที่มาที่นี่ ไม่มีใครคิดถึงตัวเอง ทุกคนมาเพราะเสียงหัวใจ ที่รักชาติรักแผ่นดิน และคิดถึงลูกหลานตัวเล็กๆเด็กๆที่เป็นอนาคตของชาติว่าอนาคตเขาจะเติบโตไปได้อย่างไรถ้าประเทศยังมีผู้นำและระบอบทักษิณที่ครอบงำแบบนี้เราไม่เอาพี่น้อง นั่นคือสิ่งที่ผมอยากกราบเรียนพี่น้องทุกท่านว่า เราเคารพและเราเชื่อในการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนทุกคน อยากให้พี่น้องประชาชนทุกคนลองไปคิด ถามเสียงหัวใจของพวกเราทุกคนดู ไปถามครอบครัวไปถามภรรยาไปถามสามีไปถามญาติพี่น้องดูว่า ประเทศเราจะเป็นอย่างไรถ้ามีการบริหารราชการแผ่นดินแบบนี้ ระบอบการสนับสนุนจุนเจือต้องวิ่งเต้นข้าราชการต้องไปวิ่งตำแหน่งต้องไปวิ่งใต้โต๊ะ ถ้ายังเป็นอย่างนี้ ยังใช้วิธีการแบบนี้ ประเทศเดินไม่ได้พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นผมเรียนว่า สิ่งที่ผมเรียนไปทั้งหมดรวมถึงโดยเฉพาะเหล่าทัพทั้งสาม และท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผมยังเชื่อในศักดิ์ศรีของความเป็นทหาร ผมยังเชื่อว่าอีก 400,000 คนกำลังพลทั้งหลาย จะถามลูกถามภรรยาดูว่าวันนี้ ท่านจะยืนอยู่ข้างประชาชน จะยืนอยู่ข้างประเทศไทย หรือจะยืนอยู่ข้างทรราชขอบคุณมากครับพี่น้อง